สีสันนะพี่น้อง
บ่เคยสั่น โอ้สัตว์เป็นอะไร
อ่ามันไหนแล้วป่ะ อ้าว คนมันแห้งเนาะ
ไปใช่ปะ
ได้มาก
คนชอบมากมาเรื่องกินเขา
ไปได้แท้
เออบอกหยอกก็ไม่เหรอ
เอาไหม
โอ้
จะได้แซ่บ
โอ้ พี่น้อง มาด้วยมาด้วย ก็แบบพอได้เป็นหมู่เป็นเสี่ยวกันก็พอนะ แน่นสบายดีเด้อพี่น้อง
คนกระซีแดงแก้ว
มื้อนี้ก็พบกับสองน้องปลาเนาะ <laughs> มื้อนี้สิไปซ้ายฝนตกอยู่ก็สิไปเนาะ
สวัสดีพี่น้อง ถ้าที่พากันเขาในเมืองกับสาวป่าหน่อยสองคนพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งแน่ผู้ใส่เสื้อพ้นไปแล้วนี่พี่น้อง
เฮ้ยแกมันที่เขาอันนั้น
ฝนมันตกเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยน้ำก็ขึ้นนี่
น้ำขึ้นอีกแล้วเนาะ
เออ มันขึ้นอีกบ่
เออสอนมันลง
ขึ้นอีกน้อยหนึ่งพี่น้อง ในน้ำเนาะ
สอนมันคือ
ปานนั้นพากันไปเซ้ยพี่น้องเอ้ย
ถ้าสิไปอันนั้นพี่น้อง
พากัน ว่าสิไปหา
คลินิกแขว
เล่นแล้วก็เออตีบสิไปเปลี่ยนอันแขวเนาะพี่น้องไปเปลี่ยนเด็กรัดแขวให้เลยเนาะเพราะว่าอันนั้นฮอดสิ้นเดือนเลยเด้ ผู้พี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ผู้ ตอนนั้นพากันไปเนาะ ฝนตกกับบ่อยู่ว่าเศร้าพี่น้องนี่ก็ตกหยิบๆอยู่ นี่ก็ตกหยิบๆนะคะพี่น้อง แบบว่าอันนั้น มันตกเบิดมือนะมันบ่หยุดเลยแบบฮักกะหยุดน้อยหนึ่งเนาะเบิ่งช่วงอันนั้นเที่ยงแห้งโตแค่ป้า
เป็นทิศเลยพี่น้องฝนตกมานี่เป็นทิศแล้ว
เออ เขาว่าวันที่สามสิบเนาะ
หาฝนเศร้าบ่เศร้าจะเถื่อ
ไปก่อนจ้ะโอ๊ตเอาไว้เนาะ
แดงนะที่แก้วมันสิตก
ป้าพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
แดงแน่แดงที่แบบมันสิใส่
วันที่สามสิบขุนเนาะพายุมันเบิดเขาว่า
คนนี้แค่ ว่าเสียเสีย มันตกคุณบอก ฮะ
พี่น้องนะวู้บอกกว้างๆว่าใหญ่ๆเนาะน้ำขึ้นได้
มืออื่นมาเต็มทางอีกแล้วนี่
เออ ฝนตกบ่หยุดแน่นี่มื้ออื่นน่าจะขึ้นอีกเนาะ ไปพี่น้องสิไปหาเด่นในเมืองแน่นอนแต่ก็สิไปเปลี่ยนเด็กแขว
แข่งคนอยู่ในเมืองกูเลย
<laughs> เข้ามาสิไปไสอันนั้นฝนตกอยู่ก็สิไปสิมีบ่เด่นว่าหรือว่า
เล่นไหมอยู่มาแก้ว
โอ้พี่น้องน้ำเนาะ ฝนตกอยู่ <laughs> แต่ตีใส่เสื้อบางแต่มันจะสิบ่เปียกว่ะ
เดี๋ยวเอาเสือ
เอออ๋อใส่ติ
เดี๋ยวคนกับที่แรงจับ เพื่อเอาไป
โอ้ขากมามั้งฮะ น้ำขึ้นอีกน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันก็น่าจะขึ้นอีก น้องแก้ว
เดี๋ยวให้มันไม่หุ่งนะไป
โอ้สีเจอจะดัดมันแน่
ใส่อยู่นะจ๊ะใส่อยู่ฝั่งนี้จ๊ะ ไอ้พวกกี่ตบ
เอออยู่นี่ขี้ต้มอะไรอยู่นี่ค่ะ เริ่มเริ่มตกลงมาอีกแต่พี่น้องเริ่มลงมีดแห้งได้แล้วนี่ แห้งไปเลยหมู่เฮา
เดี๋ยวเอ้ยทราบไม่สิหอดถึงโต๊ะหอดทุก
<laughs>
น้ำมันเบิดเป็นดี
จักมันสิตาย ยังคืนไป
ฝนตกเบิดมือมีคนขานอยู่บ่
โอ้เงินเขาไปซ่องแซ่
ฝนเขาบ่ค่อยบ่ไปไสดอกฝนมันตก น้ำขึ้น พี่น้องเอ้ยขึ้นได้เติม
ตกตกมันปันอยู่นี่
เหาะจ้ะ
กินดีๆจะบอกมันมาค่ะต่อ
ถ้าตอมันก็
อีกวัดเรื่องอะไรบ่ ที่อาหาร
เอิ้นบ่เขาเลย เออดิ น้ำขึ้นเต็มพังพากันไปเซ้ยพี่น้องเอ้ย
ตัดเนี่ย
อ่ะกระตีบให้กระตีบเอารถขึ้นเนาะ เอาเอาขึ้นง่ายอยู่เพราะว่า <laughs> เออน้ำมันขึ้นแต่วันนี้มันเหลือทางน้อยเดียวนะ
มื้อนี้มาถ่วมห้ามถ่วมที่ประจำ
เออ มื้ออื่นมากผัดว่าน้ำท่วมเนาะ อ๋อ ไปกันเด้อวันนี้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยทางพุ่นนะ ทางวัดนาคามพี่น้อง ตอนนั้นเฮากับพากันไปเนาะ ฝนกระตก ทางกระเปื้อน ขับรถจักรกันแน่นี้เนาะพี่น้องโอ้ตกมาแห้งอีกแล้วพู ตายคักมั้งฮะ ท่านเอาไปเหาะใช้ฝนตกห้ำหมดนะ ผู้พี่น้องมึงในหนทาง ว่าเปื่อนเถอะดิ เปื่อนเกินได้นี่ โอ้ หนทางสาดเปื่อน เปิดปีใส่เสื้อกันฝน พากันดุยเขาในเมือง
บอกกันเนี่ยน้องไปมันแล้วซะ
เออถ้าบาสิบ่พากันไปก็ได้เบ้ากันเดี๋ยวพี่น้องว่าสิไปมื้อนี้แบบมันได้ตกลงกันเนี่ยนะแบบว่าว่าสิไปแบบมันได้เบ้ากันเนี่ย
ไปกับไป
แบบตั้งใจสิไปขอกระเกียมอันนั้นเครื่องไว้แต่เช้าพุ่นนะคะวันนี้ก็ได้นอนฝนตกก็นอนถาวันนี้ ไปไปซะวันนี้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดแล้วมาฮอดปากเซแล้วพี่น้องแต่เบิ่ง ฝนตกพี่น้องไปไสบ่ได้ เฮาก็ได้อันนี้มาแวะร้านเสริมสวยเนาะ
ใช่อ่ะ
เอื้อยเฮาเองเนาะร้านเสริมสวย โอ้โห
ฝนตกพี่น้องเอ้ยมาหอดปากเซ่ฝนแห้งแท้แห้งว่า
เออ เพิ่นก็ว่าโฆษณาเนาะเซลล์ขายสบู่ไว้นี่ <laughs>
ไม่มาแม่ค่ะเสริมสวยด้วย
เออ แวะร้านเสริมสวยเอื้อยเนาะพี่น้องฝนมันตกตรงไหนที่ผู้ ตกแบบแห้งดีๆได้พี่น้อง ไปไสบ่ได้เนาะก็ได้พากันนั่งพักที่นี่
ใช่
ถ้าพ้นเช้าจังสิพากันไปย่างแคมป์ของเนาะพี่น้อง
พ่อ
โอ
โฆษณาทั้งที่เอาคนที่ต้องมา
้ยผู้ พี่น้องเอ้ยฝนผู้ ฝนมันตกเนาะพายุมันเข้า
ใช้มันวิทย์มา
ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้กะ ฝนกำลังห่วยนิดหนึ่งเนาะตอนนี้อยู่แคมป์ของนะพี่น้องฝนกำลังเริ่มห่วยเนาะแบบ หยิบๆนะพี่น้องออกมาได้เนาะพวกเฮาแบบนั่งถ่าเบิ่งเฮ้อมาพี่น้องฝนก็ยังตกแบบบ่เซาเลยนะ มาเนาะตอนนี้ก็ได้อยู่แคมป์ของพี่น้องอยู่แคมป์ของนครปากเซเนาะ
มาพี่น้องมาสองคน
ไปเดี๋ยวไปหาหล่อซื้อแนวกินเนาะเพราะว่าหิวข้าวแห้งบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเนาะ
แม่
ไปพี่น้อง
แม่น้องบ้านมาแบบพี่เขา
ผู้หารก็หลายเติบอยู่ได้ขนาดว่าฝนตกนี่เนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันเนาะ นี่พี่น้องบรรยากาศเนาะ
ว้าตอนนี้น้อง
สัตว์กุมเป่าขบสัตว์แล้วคอยไปสัตว์มาเป็น <laughs> โอ้ค่ะคือดี
เดี๋ยวพี่ทราบ
คนก็สิบ่ได้แห้งบ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะไปเบิ่งโซนอาหารโอ้เขาเปิดเพลงไว้อยู่นี่ โอ้พี่น้องอาหารปิดหลายแห้งเนาะเพราะว่าฝนมันตกพี่น้อง
โอ้ยป้าเออกูอยากคนสิจะโต๊ะข้ามแล้วจอดเขามาซื้อมา
เดี๋ยวสิย่างอันนั้น ย่างไปหาซื้อแนวกินเนาะป้าที่โตหารปิดหลายอดี
พี่ตาพี่ตาเนี่ย
แบบว่า ฝนมันตกเด้ กินอิหยังมั้งคะ
เออย่างไปกัน
โอ้อันนี้ได้แมงกะพรุนหัวกระสุนหัว <laughs> อะไร โอ้แม่ขางามเลย
เอ๊ะ อยากเดี๋ยว อ่านผิดอ่านผิด
หานี่เด้หานี่เด้วะ
แม่งก็ซื้อหัวหนึ่งจะว่าเท่าได้แปดทีม แปดเกิน
นี่ไงคือร้านเงียบมากเลยนะคะทุกคน
นี่เห็นว่ามีคนเลย
แบบว่าอันนั้น
นั่งฝนตก
ฝนมันตก อืมฝนมันตก
คนบอก ก็เจ้า
โอ้พี่น้องเดี๋ยวหาแนวกินก่อน โอ้ยน้ำผงใส่ เบิ่งเด้อพี่น้องบรรยากาศฝนมันตกหามันก็ปิดลายมันก็เงียบๆเนาะพี่น้องฝนบ่ค่อยย่าง บ่เป็นตะม่วนเนาะเพราะว่าคนมันบ่ได้เว้ย ย้อนอะนะ ย้อนฝนพี่น้อง
ซื้อ
อ้าเบิ่งแนวกิน
ซื้อยังอยาก
คืออะไรนี่คืออะไรร้านตำ
ส้มตำ
อันนี้หาตำสุกเนาะพี่น้อง
แต่อยากกินส้มตำอยากบ่
อย่างมันคือเจนจำสมมันสิเก็บของ
กินบ่ได้ดอกคน แม่น
นี่ไงคืออะไรยำจีนเหรอ
ฮะอยาก
คืออะไรโอ้โห มีร้านของกินพี่น้องลายแห้งเนาะ
ซอสสตอบลูเบอร์รี่สตอเอ้ยสตอบลูเบอร์รี่
อันนี้ น้ำปั่น
ช็อกโกแลต
กินไหมน้ำตาล
งานซีดเค้ก นี่คือร้านอะไรวะ
จะอยากยัง
ย่างไปก่อนไปหาเบิ่ง เดี๋ยวกินข้าวให้กินข้าวไหมยัง
เอ๊ะซูชิกัน
ไม่เอาไม่ชอบซูชิ สาวปลาไม่ชอบกินซูชินี่คืออะไร นี่นี่เด้ปิ่งไก่สู้ว่ามีปิ่งไก่ <laughs> มีอยู่มีอยู่ โอ้หันหันยังอันนี้ขึ้นหนาหักแต่ตัวนี้ แต่ว่าเขาเปิดเนาะ
แต่พ่อเราโหดหาเงินปีนี้
ปิดเหรอ ใช้เส้นนี่พี่น้อง
ไปตรงนี้ก็
หันก็แบบว่า
ก็จะสีเขา
โอ้ ฝนมันตกไปพี่น้องเดี๋ยวเขาสิย่างไปเซ็นเตอร์พาร์ทเนาะ เซ็นเตอร์พาร์ทปากเซ่นะพี่น้องโอ้ญี่ปุ่นพี่น้อง โอ้ไปตะมวนได้ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ถ้าน้องบางอะแบบว่าเขาปิดเบิร์ดนะ
เออ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศมันก็บ่คึกคืนในเด้อเพราะว่า มันปีดเนาะบ่คือมืออันนั้นไอ้น้อยกับอันมากับไอ้เผิกมาค่ะมันโคตรมันได้เนี่ยแบบว่า
เอ๊ะ ดีมันก็เดือดสีได้เสีย
เออ มันมีหิวแล้วว่าซาตีบมันมาเจอ
ยังอยู่
หาดบ่ค่อยลายเลยอ่ะ
แค่บนตีดีกว่าซีดบอก
เออเดี๋ยวอันนั้นถ่ายแบบซื่อบรรยากาศ หาดบ่ค่อยร้ายเลยเนาะพี่น้องคนมันโตเกิดเขาบ่เปิดหาดน่ะ บอกเขาก็แข้งฝนมา โอ้นี่ไง ร้าน ก็ยังร้ายอยู่ ยำจีนบ่โอ้หายำจีนพี่น้อง โอ้อันนี้เป็นตาแสบเนาะยำจีน
บ่น้อยละ
นี่คือร้านอะไรเนี่ย มาหาแนวกินนะทุกคน กินอีหยังวะ คือมียังกิน
ไปกินข้าวบ่
อยากกินข้าว
เดี๋ยวยังไปหา
ไม่พูดหรอ นี่ฮะทุกคน อุ้ยเขาปิดแล้ว เนี่ยมันยังขายอยู่นะคะ
กินยังเขาบ่เขาด้านไหนบ่
<laughs>
เขาบ่
กินเหรอ มันมีอีหยัง
เขาเขาด้านหน้าบ่
มีมี เขาข้าวไก่เขาไก่ เอายังไง
เอาเขาเอาเขายัง เขามันมันไก่
เอายังดิ เอาจานนี่
เอาผัดกะเพรากัน
เอาผัดกะเพราจานหนึ่ง
มาก่อนมาก่อน
สั่งเขาเลยเนาะพี่น้อง
ใส่กล่องมาใส่
อ่า <laughs> ใส่กล่องก็ได้
ไปกินที่ไซใส่กล่องกินอยู่นี่แล้ว
เออใส่จานก็ได้
จะกล่องเด้
ใส่จานใส่จาน เอานั่งอยู่นี่เนาะ บ่ได้ไปซื้อนะมากินเถอะก็แค่นแต่ว่า
เออเดี๋ยวจะหน่อยไปซื้อน้ำเดี๋ยวละ เป๊ปซี่ในเด้อ
เขามาแล้วพี่น้อง
เออน้ำชั่วเสือ
เขามาแล้วนี่คืออะไรผัด
หิวเขาพี่น้อง
ผัดกะเพรานะทุกคนแล้วก็ข้าวมันไก่นะ
ป้าน้องปลามาหิวเขาแต่อีตน
เสียบนะ
มาสองคนฝนตกแห้งแห้งหากะเศร้า
เออฝนมันตกแห้งเนาะพี่น้องเด้อบ่ได้ไปไสแบบ ไปไหนฮะ หาเสริมสวยก่อน
คนมันแห้งเนาะ
อืม
ไปเซิร์ฟอะไร เลยมาก คนเช้ามาน้องปลามานั่งกินเขา
อืม แซ่บบ่แซ่บอยู่เนาะ เออโอเคอยู่ ได้อยู่ได้อยู่
นี่แต่ว่าจะได้น้อยเบาค่ะ
นี่บ่
ก็ถูกคือกันเด้ประเภทนะฮะ
อืม คนบ่ค่อยหลายปานใดเด้อพี่น้อง
มันมาเลิกปะวะ
บ่ บ่เลิกนะส่ำนี้ก็พอดีเฮ้ยแปดโมง
ฮัลโหลพี่น้องกินข้าว
เด้อพี่น้องกินข้าว
แต่อีเตินมาสองคนเอื่อยน้องเพิ่น
คนบ่มีแล้วค่ะ
มาแบบว่า กระทันหันตอนแรกเข้ามาเนาะ แข่งพ้นมาอีได้
มาสิบ่มาได้เลย กะอันได้ได้ว่าว่าสิมาแล้วนะก็เลยพา
เฮาบ่ได้มาแต่เฮิงเลยเนาะ
อืม กาพายุเศร้าพายุบ่เศร้าจักเทื่อ
แม่นพี่น้องพายุก็บ่เซาจักเทื่อ
เออถามมาวันที่สามสิบพอดีเนาะ
คือเก่าหั่นแหละ บ่มีคนดอกพี่น้องนั่งแบบเงียบๆเหงาๆ
เข้มน้อยหนึ่งเนาะ กินกินก่อนพี่น้อง บรรยากาศที่ยังไง
เซ็นเตอร์พาร์ค <laughs>
ก็ให้ไปตีกินข้าวซะ โอ้งามดีมาถ่ายรูปบ่ งามเว้ยพี่น้องตอนนี้ก็กินข้าวแล้วเด้อพี่น้อง นะคะจะย่าง ไปเล่นต่อเนาะจะสิไปเล่นไสก็บ่ฮู้แต่ว่า อิ่มแต่เนาะ กินบ่หลายปานใดซ้ำอิ่มแต่แต่ว่าบ่ค่อยอยากกินข้าวอยากกินแบบ แนวร้อนๆเนาะ คลิปข้อยคือบ่มีอิหยังเป็นตาม่วนเลยเว้ย บ่ได้ซื้ออิหยังกิน <laughs> นี่เด้อพี่น้องบ่ได้มีหยังเป็นตาม่วนหลายเด้อ มาพี่น้องย่างไปย่างมาเนาะเฮาก็มาฮอดหาดบักโป่งคือเก่าพี่น้อง สิให้นะสาวตีบอันนั้นสัตว์ สามดอกสิบพันพี่น้องสิบหมื่นกีบ อ้าลูกแรกก็บ่ลูกแรกก็บ่ได้นะพี่น้อง
จะเป็นประมาณ
ประมาณเนาะ
พอเลยปะ ประมาณ
เบิ่งขอยลองสัตว์ ข่อยสัตว์เด่นซื่อข่อยสัตว์บ่เป็น
แต่ข้าจะตีเข้ามาก็ทีมงานเนาะเนาะ ทีมงานแล้วมาซื้อฟ้าแตกคำสีเอา
จ่ายข่อยได้อเออตีบเดี๋ยววันนั้นข่อยสิเอาให้
เออให้น้ำทอนให้สามสิบ เอาเสียอีกวัน
อ่ะ เดี๋ยวข่อยสิลองสัตว์ข่อยสิสัตว์ไหลอยู่บ่ข่อยสัตว์บ่เป็นที่จริงเนาะ
ไปหน่อยไปใหญ่บ่มีบ่
นี่แต่ไปสองพัน
สวยสองพันมันก็เต็มกระเป๋าหมดแล้ว
มาข่อยจะลอง ข่อยสัตว์บ่เป็นเว้ย
น้องปลาสีสันเนาะพี่น้อง
บ่เคยสัตว์ ข่อยสัตว์บ่เป็นอันนี้
เอามันไหนแล้วปลา อ้าว
เป็นหยังมันคือไหลลูกที่สามมันหมักบ่ไหลลูกหนึ่งเว้ยมันเป็นหยังวะ โอ๊ยเป็นหยังมันต้องผ่าน
ประมาณสัตว์บ่เป็น ไปไป
คนส่วนหลายบ่มักไหล บ่มักไหลเนาะบางทีก็ได้ลูกที่หนึ่งที่สองแต่ก็บ่มักไหลลูกที่สาม
ไปพี่น้องสิบ่ขึ้นนะ
ไปย่างย่าง
อย่าไปไปเบิ่งเบื้องนั้นเนาะเบื้องเฮาปากรถ
พี่น้องเอ้ย สัตว์บ่เป็นบ่สัตว์ดอกอันนี้ผู้ว่าสัตว์ให้ก็ยังไงเนาะ
ไปหา ข้างหน้าพุ่นน่ะเนาะ
เรื่องสัตว์ดอกโป่งต้องให้ไอ้ซุกเนาะไอ้ซุกสัตว์เก่ง แต่เฮาสัตว์บ่เป็น ตัดย่างไป พี่น้องสาวตีเราอยาก
ว่าสิมาเบิ่งผู้บ่าวยิงอันนี้
เราอยากหยอกผู้บ่าวพี่น้องยิ่งไอ้คอยแน่คอยสิจ่ายอะสิ พี่น้องสาวตีเราอยากหยอกผู้บ่าว หยอกโลดหยอกโลดโอ้เขายิงปืนเนาะพี่น้อง
ยิงบ่ได้
หยอกเขาแม่ ยิงไอ้คอยแน่ๆ
ได้ได้แท้
เออบอกหยอกแล้วไหมคะ
แล้วแม่มาสาดเลยเนี่ย
ยิงให้เอื้อย
ได้ไหมนะ มา
ยิงให้เอื้อยข่อยแน่เราสัตว์บ่เป็นค่ะ หยอกก็ เอาแม่เอาแม่เอาแม่
มา
โอ้พี่น้อง
แต่ผู้ว่าจะดับกุ้งให้ สามลูกไว้
โอ้พี่น้องสาวตี มีผู้บ่าวสัตว์ตะปุกให้
ถ้าไหนได้เด้อ จะได้เป็นแฟน
โอ้ สัตว์ไหลเป็นแผ่นเลย โอ้เราไหลวัดวะฮะโอ้แล้วคือแหมนเนี่ยเขาคือสัตว์บ่เป็นวะ
ไปแล้วว่าหาสัตว์อีกบ่
อ่ะเจ้าเชี่ยวยัง
แล้วไปยิงอะไรเนี่ย
โอ้ยิงนะนะก็บ่ถนัดตัวนี้
โลถนัดโลถนัด ขอบใจได้ไหมแม่ เอาไปหายแล้วโดด เออขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ไปแล้วผู้บ่าวจะนี่ว่าสิให้เงี้ยอันนี้ให้ก็บ่กล้าสั่งพี่น้องเอ้ย
เออ โอ้อันนี้เด้อพี่น้องเข้าไปเด้อ
ไป ได้อันนี้แป๊บนึง
ผู้ว่าสัตว์ไหนนี่ <laughs> ขอบใจเด้อแม่
เอาไปได้น้องปลา โอเคเหรอ
โอ้พี่น้อง มาด้วยมาด้วย
เอ้ยมาเพียงพอเลย
ก็ ก็ตีแจกเฟสว่ะ ขากมาก ได้ทั้งให้เขาสัตว์คุณเป่าให้ยังว่าเพาะเนาะ แจกเฟสอีก พี่น้องผู้ว่าซ้ำหน่อยเนาะ <laughs> พี่น้องว่าไงเด้อซาวตีบเจ้าอะเนาะแจกเพศผู้บ่าวหน่อยเนาะ <laughs> คนก็หลายเนาะ เดือมคนเดิมมาไอ้ที่นี่พี่น้องแบบว่าอันนั้นคนมันเดิมเศร้าเนาะ ผู้บ่าวมีแต่คน หน้าตาดีเด้พี่น้องผู้บ่าวลาวอ่ะ อืม <laughs> พิมพ์เองพิมพ์เอง
เขากับบ่ถือพี่น้องเอ้ย
แจกเพจเนาะพี่น้องพอได้แบบว่าเป็นหมู่กันเนาะว่าจะเป็นแบบว่าเอ้ยมากกันหรอกเนาะพี่น้องก็แบบพอได้เป็นหมู่เป็นเสี่ยวกันก็พอนะ โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้หานะ
อ่ะข้าความ
ไป นี่ยังสิยากยังหาผู้บ่าวเห็นบ่
ว้าโง่ไปโทรหาเลย
บอกว่า หยอกเล็กหยอกน้อยก็ได้นะผู้บ่าวนะบ่อึดได้ <laughs> ขอเสียไอ้สาวตีบหยอกเนาะพี่น้อง เลยตีบแล้วแล้วก็บ่กะได้คันคอยบ่ก็บ่ให้บ่กะได้คอยอ่ะ
เอาปีกว่าเถอะนะ
เออโอเคไปก่อนพี่น้องวันนี้